ประกาศ อ.ก.พ.กรมประมง เรื่อง การบริหารงานบุคคล ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำแหน่งประเภทวิชาการ การบริหารงานบุคคล ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำแหน่งประเภทวิชาการ ให้ใช้วิธีการประเมินตามประกาศ อ.ก.พ.กรมประมงฉบับนี้ เป็นแนวทางปฏิบัติแทนดังนี้ จังหวัดชายแดนภาคใต้หมายถึง จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดสตูล จังหวัดสงขลา เฉพาะพื้นที่อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี และอำเภอจะนะ การประเมินบุคคล เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ หลักเกณฑ์ และวิธีการคัดเลือกบุคคล เพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น การคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับการประเมินผลงาน หนึ่ง การคัดเลือกบุคคลเข้ารับการประเมินผลงานตำแหน่งประเภทวิชาการ ตามกรอบตำแหน่งที่เริ่มต้นจากระดับปฏิบัติการทุกสายงาน ให้อธิบดีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือก สอง การคัดเลือกบุคคล ตามกรอบตำแหน่งที่ไม่ได้เริ่มต้นจากระดับปฏิบัติการ และตำแหน่งว่าง ให้คณะกรรมการคัดเลือกที่ อ.ก.พ.กรมประมงแต่งตั้ง เป็นผู้คัดเลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามประกาศนี้ โดยให้ระบุเหตุผลในการพิจารณาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วรายงานผลการคัดเลือกพร้อมทั้งเหตุผลในการพิจารณา ต่ออธิบดีกรมประมง เพื่อพิจารณาเห็นชอบ หากมีปัญหาให้อธิบดีกรมประมงเป็นผู้พิจารณาชี้ขาด เอกสารประกอบการคัดเลือก ให้ผู้มีคุณสมบัติตามที่ อ.ก.พ.กรมประมงกำหนด เสนอเอกสารประกอบการคัดเลือก จำนวน เจ็ด ชุด ประกอบด้วย หนึ่ง แบบพิจารณาคุณสมบัติของบุคคล เอกสารหมายเลขหนึ่ง สอง แบบประเมินคุณลักษณะของบุคคล เอกสารหมายเลขสอง สาม โครงร่างผลงาน ซึ่งรับรองโดยคณะกรรมการวิชาการ ของหน่วยงานชุดปัจจุบัน ของหน่วยงานที่ผู้ขอประเมินสังกัดณปัจจุบัน เอกสารหมายเลขสาม สี่ โครงร่างข้อเสนอแนวคิด ซึ่งรับรองโดยผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น เอกสารหมายเลขสี่ ถ้ามี ห้า ผลงานที่เสนอขอประเมินฉบับสมบูรณ์ หก หนังสือรับรองผลงานวิชาการ จากคณะกรรมการวิชาการของหน่วยงานชุดปัจจุบัน ของหน่วยงานที่ผู้ขอประเมินสังกัดณปัจจุบัน คุณสมบัติของบุคคลที่จะเข้ารับการคัดเลือกให้ประเมินผลงาน หนึ่ง มีคุณวุฒิการศึกษาตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งตามที่กพกำหนด หรือได้รับการยกเว้นจากกพแล้ว สอง มีคุณสมบัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของสายงานต่างๆ และหรือคุณวุฒิเพิ่มเติมครบถ้วน ตามที่กพกำหนดหรือได้รับยกเว้นจากกพแล้ว สาม มีระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง และการปฏิบัติงานตามที่กพกำหนดไว้ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งดังนี้ ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการมาแล้ว หก ปี ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หลักสูตร ห้า ปีที่กพกำหนดให้ได้รับเงินเดือนตามหลักสูตร ห้า ปี กรณีปรับระดับชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการมาแล้ว ห้า ปี ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หลักสูตร หก ปี กรณีปรับระดับชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการมาแล้ว สี่ ปี ระดับปริญญาโทหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการมาแล้ว สี่ ปี ระดับปริญญาเอกหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ ต้องดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการมาแล้ว สอง ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ ทุกระดับวุฒิการศึกษา ต้องดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการมาแล้ว สี่ ปี และปฏิบัติงานในสายงานหรืองานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตามที่ส่วนราชการเจ้าสังกัดเห็นว่าเหมาะสม กับหน้าที่ความรับผิดชอบ และลักษณะงานที่ปฏิบัติมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี สี่ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้ง ตามคุณวุฒิการศึกษาของบุคคล และระดับที่จะแต่งตั้งตามที่กพกำหนดดังนี้ ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว หก ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว แปด ปี ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หลักสูตร ห้า ปีที่กพกำหนด ให้ได้รับเงินเดือนตามหลักสูตร ห้า ปี กรณีปรับระดับชำนาญการ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว ห้า ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว เจ็ด ปี ระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หลักสูตร หก ปี กรณีปรับระดับชำนาญการ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว สี่ ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว หก ปี ระดับปริญญาโทหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว สี่ ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว หก ปี ระดับปริญญาเอกหรือเทียบเท่า กรณีปรับระดับชำนาญการ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว สอง ปี กรณีปรับระดับชำนาญการพิเศษ มีระยะเวลาขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งมาแล้ว สี่ ปี การนับระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง ในสายงานที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลกับสายงานที่จะแต่งตั้ง ตามคุณวุฒิการศึกษาของบุคคลและระดับที่จะแต่งตั้ง ให้คณะกรรมการประเมินผลงานพิจารณาคุณสมบัติของบุคคล ตามแนวทางดังนี้ ให้นับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่ง ในสายงานอื่นที่อยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกัน เป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลได้เต็มเวลา ให้นับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่ง ในสายงานอื่นที่ไม่อยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกัน เป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลได้ดังนี้ หนึ่ง หากลักษณะงานที่ปฏิบัติจริงของบุคคลนั้น เหมือนหรือคล้ายคลึงกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่จะแต่งตั้งเกินครึ่งขึ้นไป ให้นับเป็นเวลาที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลได้เต็มเวลา สอง หากลักษณะงานที่ปฏิบัติจริงของบุคคลนั้น เหมือนหรือคล้ายคลึงกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่จะแต่งตั้งไม่ถึงครึ่ง ให้นับเป็นเวลาที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลไม่เกินครึ่งหนึ่งของระยะเวลาปฏิบัติงานทั้งหมด สาม ให้นับระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง ในสายงานอื่นที่ไม่ได้เริ่มต้นจากระดับ สาม เป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง หรือเกื้อกูลกับสายงานที่จะแต่งตั้งได้ ไม่ก่อนวันที่ผู้นั้นได้รับวุฒิปริญญา ที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งที่จะแต่งตั้ง และต้องดำรงตำแหน่งตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป ดังนี้ สำหรับผู้ที่เคยดำรงตำแหน่ง ในสายงานเจ้าหน้าที่บริหารงาน ที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลกับสายงานที่จะแต่งตั้ง ให้นับเป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลได้เต็มเวลา กรณีนอกเหนือจากสายงานเจ้าหน้าที่บริหารงาน ที่เกี่ยวข้องหรือเกื้อกูลกับสายงานที่จะแต่งตั้ง ให้พิจารณาตามลักษณะงานที่ปฏิบัติจริงของข้าราชการแต่ละราย โดยพิจารณาจากข้อเท็จจริง ลักษณะงานที่ปฏิบัติ และประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับ ดังนี้ สำหรับผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งในสายงานประเภททั่วไป ที่มีลักษณะงานเกื้อกูลเช่น สายงานเจ้าพนักงานประมงกับสายงานนักวิชาการประมง สายงานเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี กับสายงานนักวิชาการเงินและบัญชี เป็นต้น ให้นับเป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลได้ครึ่งหนึ่ง สำหรับผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่มีลักษณะงานไม่เกื้อกูล เช่น สายงานเจ้าพนักงานธุรการกับสายงานนักวิชาการประมง สายงานเจ้าพนักงานประมง กับสายงานนักวิชาการคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ให้นับเป็นระยะเวลาปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเกื้อกูลได้ไม่เกินครึ่งหนึ่ง ทั้งนี้ การนับระยะเวลาที่ข้าราชการพลเรือนสามัญได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ประจำ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นทวีคูณได้ทุกตำแหน่งและทุกสายงาน สำหรับใช้คำนวณระยะเวลาในทุกกรณี เพื่อประโยชน์ในการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ในระดับที่สูงขึ้นได้ ลักษณะของผลงาน เป็นผลงานที่เกิดจากงานในหน้าที่ความรับผิดชอบดังนี้ หนึ่ง ผลงานที่เป็นผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ที่เป็นผลสำเร็จของงานที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ในตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้นั้น ซึ่งอาจไม่จำเป็นต้องมีการจัดทำผลงานขึ้นใหม่เพื่อใช้ในการประเมินโดยเฉพาะ โดยให้นำเสนอในรูปแบบของการสรุป วิเคราะห์ถึงผลที่เกิดขึ้น แสดงความรู้ความสามารถ และความชำนาญงานของบุคคล สามารถระบุผลสำเร็จของงาน หรือประโยชน์ที่เกิดจากผลงานดังกล่าว หรือการนำผลงานไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหางาน หรือใช้เสริมยุทธศาสตร์ของกรมประมง โดยมิใช่เพียงการรวบรวมผลงานย้อนหลัง ลักษณะของผลงานที่ส่งประเมินของตำแหน่งในแต่ละระดับ และแต่ละสายงาน ดังนี้ ขอบเขตของผลงาน ระดับชำนาญการ เป็นผลการปฏิบัติงาน และ หรือ ผลสำเร็จของงาน ที่เกิดจากงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่ง และแนวคิดหรือแผนงานที่จะดำเนินการในอนาคต ที่เป็นการพัฒนางานในตำแหน่งที่จะได้รับการแต่งตั้ง ขอบเขตของผลงาน ระดับชำนาญการพิเศษ เหมือนระดับชำนาญการ คุณภาพของผลงาน ระดับชำนาญการ มีคุณภาพของผลงานดี คุณภาพของผลงาน ระดับชำนาญการพิเศษ มีคุณภาพของผลงานดีมาก ความยุ่งยากซับซ้อนของผลงาน ระดับชำนาญการ ใช้หลักวิชาการเฉพาะทางหรือหลักวิชาชีพเฉพาะด้าน ในการปฏิบัติงานที่มีความยุ่งยากเป็นพิเศษ จำเป็นต้องมีการตัดสินใจ หรือแก้ปัญหาในงานที่ปฏิบัติมาก ระดับชำนาญการพิเศษ ใช้หลักวิชาการเฉพาะทางหรือหลักวิชาชีพเฉพาะด้าน ในการปฏิบัติงานที่มีความยุ่งยากมากเป็นพิเศษ จำเป็นต้องมีการตัดสินใจ หรือแก้ปัญหาในงานที่ปฏิบัติเป็นประจำ ประโยชน์ของผลงาน ระดับชำนาญการ เป็นประโยชน์ต่อทางราชการหรือประชาชนหรือประเทศชาติ หรือต่อความก้าวหน้าทางวิชาการหรือในงานวิชาชีพในระดับสูง หรือการพัฒนาการปฏิบัติงานในระดับสูง ประโยชน์ของผลงาน ระดับชำนาญการพิเศษ เป็นประโยชน์ต่อทางราชการหรือประชาชน หรือประเทศชาติ หรือต่อความก้าวหน้าทางวิชาการหรือในงานวิชาชีพในระดับสูงมาก หรือการพัฒนาการปฏิบัติงานในระดับสูงมาก ความรู้ความชำนาญและประสบการณ์ ระดับชำนาญการ มีความรู้ความชำนาญงานและประสบการณ์สูงมาก เป็นที่ยอมรับในระดับกองหรือวงการวิชาการ หรือวิชาชีพด้านนั้น ความรู้ความชำนาญและประสบการณ์ ระดับชำนาญการพิเศษ มีความรู้ความชำนาญงานและประสบการณ์สูงมากเป็นพิเศษ เป็นที่ยอมรับในระดับกองหรือระดับกรม หรือวงการวิชาการหรือวิชาชีพด้านนั้น และตามที่คณะกรรมการประเมินผลงานกำหนดไว้ สอง ข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางานหรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรเป็นแนวคิดวิสัยทัศน์ หรือแผนงานที่จะทำในอนาคต เพื่อพัฒนางานในตำแหน่งที่จะได้รับการแต่งตั้ง และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน รวมทั้งควรเป็นแนวคิดหรือแผนงานที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยจะมีการติดตามผลภายหลังการแต่งตั้งแล้วด้วย จำนวนผลงาน ให้ผู้เข้ารับการคัดเลือกเสนอผลงานตามระดับที่ขอประเมิน ดังนี้ ระดับชำนาญการ และระดับชำนาญการพิเศษ กรณีเสนอผลงานให้เสนอผลงานได้สี่รูปแบบ ประกอบด้วย หนึ่ง รายงานการวิจัย สอง รายงานการศึกษา สาม ผลงานหรือผลสำเร็จของงานที่ผ่านมา สี่ คู่มือการปฏิบัติงาน โดยจัดทำเป็นรูปเล่ม ตามที่คณะกรรมการประเมินผลงานสาขาที่เกี่ยวข้องกำหนด ให้เสนอ หนึ่งถึงสาม เรื่อง โดยมีสัดส่วนในผลงานรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง กรณีเสนอผลงานตามข้อหนึ่ง แต่มีสัดส่วนในผลงานรวมกันไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมีสัดส่วนรวมกันไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เสนอข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางาน หรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่อง ผลงานที่เสนอเข้ารับคัดเลือกต้องอยู่ในเงื่อนไข ดังนี้ หนึ่ง เป็นผลงานที่จัดทำขึ้นในระหว่างที่ดำรงตำแหน่ง ในระดับที่ต่ำกว่าระดับที่จะประเมินหนึ่งระดับ หรือเป็นผลงานที่ต่อเนื่องมาถึงระดับที่ต่ำกว่าระดับที่ขอประเมินหนึ่งระดับ แต่อย่างน้อยจะต้องมีผลงานที่ต่ำกว่าหนึ่งระดับอยู่ด้วย สอง ไม่ใช่ผลงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อขอรับปริญญา หรือประกาศนียบัตร หรือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรม สาม กรณีที่เป็นผลงานร่วมกันของบุคคลหลายคน จะต้องแสดงให้เห็นว่าผู้เสนอผลงานได้มีส่วนร่วมในการทำหรือผลิตผลงานในส่วนใด หรือเป็นสัดส่วนเท่าใด โดยต้องมีคำรับรองจากผู้มีส่วนร่วมในผลงานนั้น และจากผู้บังคับบัญชาด้วย สี่ ผลงานที่ได้นำมาใช้ประเมินเพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นแล้ว จะนำมาเสนอให้ประเมินเพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งในระดับที่สูงขึ้นอีกไม่ได้ ห้า ผู้ที่อยู่ระหว่างลาศึกษา ไม่สามารถส่งผลงานเข้ารับการประเมินได้ นับจากวันที่กรมประมงมีคำสั่งอนุญาตให้ลาศึกษา โดยไม่นับวันที่มีผลย้อนหลัง หก ผลงานที่นำมาประเมิน จะต้องเป็นผลงานเรื่องเดียวกับเรื่องที่เสนอในขั้นตอนการคัดเลือกบุคคล หากมีการเปลี่ยนเรื่องผลงานจะต้องเสนอคณะกรรมการคัดเลือก เพื่อพิจารณาใหม่ เจ็ด แนวคิดเพื่อการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องเป็นแนวคิดที่จะพัฒนางานในตำแหน่งที่จะได้รับการแต่งตั้ง และต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของระยะเวลาของการดำเนินงานไว้ด้วย เกณฑ์การคัดเลือก การคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับการประเมินผลงาน ดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกบุคคลเข้ารับการประเมินผลงาน ตำแหน่งประเภทวิชาการตามกรอบตำแหน่งที่เริ่มต้นจากระดับปฏิบัติการ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกต้องได้คะแนนในแต่ละองค์ประกอบ ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ และได้คะแนนรวมทุกองค์ประกอบไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ สอง การคัดเลือกบุคคลตามกรอบตำแหน่ง ที่ไม่ได้เริ่มต้นจากระดับปฏิบัติการ และตำแหน่งว่าง ผู้ที่ได้รับคัดเลือกต้องได้คะแนนในแต่ละองค์ประกอบ ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ และได้คะแนนรวมทุกองค์ประกอบ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ในกรณีมีผู้ขอรับการคัดเลือก มากกว่าหนึ่งราย ให้ถือว่าผู้ได้รับคะแนนรวมสูงสุด เป็นผู้ผ่านการคัดเลือก หากมีกรณีที่มีผู้ได้คะแนนรวม ทุกองค์ประกอบเท่ากัน ให้อธิบดีกรมประมงเป็นผู้พิจารณาชี้ขาด แล้วแต่กรณี ขั้นตอนการดำเนินการคัดเลือกบุคคล การคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับการประเมินผลงาน เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น จากระดับเริ่มต้นของสายงานที่กำหนด เป็นกรอบระดับตำแหน่งและมีผู้ครองตำแหน่งอยู่แล้ว ให้ผู้ขอประเมิน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้ที่มีคุณสมบัติ ส่งเอกสารประกอบการคัดเลือก ตามที่ อ.ก.พ.กรมประมงกำหนด สอง ผู้บังคับบัญชาระดับกองหรือเทียบเท่า ของผู้มีคุณสมบัติ ดำเนินการประเมินคุณลักษณะของบุคคล ตามองค์ประกอบที่ อ.ก.พ.กรมประมงกำหนด พร้อมทั้งระบุเหตุผล ในการประเมินคุณลักษณะดังกล่าว สาม กองบริหารทรัพยากรบุคคล เสนออธิบดีกรมประมง เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับการประเมินผลงาน ตามหลักเกณฑ์ที่ อ.ก.พ.กรมประมงกำหนด สี่ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกอย่างเปิดเผย ตำแหน่งละหนึ่งคน รวมทั้งชื่อผลงานที่จะส่งประเมิน พร้อมทั้งเค้าโครงเรื่อง สัดส่วนของผลงานในส่วนที่ตนเองปฏิบัติ และรายชื่อผู้ร่วมจัดทำผลงาน ถ้ามี เพื่อเปิดโอกาสให้มีการทักท้วงได้ ภายในเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศ หากมีการทักท้วงการคัดเลือกบุคคลนั้น ให้คณะกรรมการคัดเลือกบุคคล เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูล กรณีมีผู้ทักท้วงโดยให้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นโดยเร็ว หากพบว่าข้อทักท้วงมีมูล ให้รายงานอธิบดีกรมประมง เพื่อดำเนินการตามหนังสือสำนักงาน กพที่ นร ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุดสาม ทับวห้า ลงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่องมาตรการในการป้องกันและลงโทษผู้แจ้งข้อมูลเท็จ เกี่ยวกับคุณสมบัติและผลงานของบุคคล ในการขอรับการประเมินบุคคลต่อไป แต่ถ้าตรวจสอบแล้วมีหลักฐานว่าข้อทักท้วงนั้น เป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่สุจริต ให้รายงานอธิบดีกรมประมง ดำเนินการสอบสวนผู้ทักท้วงเพื่อหาข้อเท็จจริง แล้วดำเนินการตามที่เห็นสมควรต่อไปด้วย ขั้นตอนการดำเนินการคัดเลือกบุคคล จากตำแหน่งที่ไม่ได้เริ่มต้นจากระดับปฏิบัติการ และตำแหน่งว่าง หนึ่ง ให้กองบริหารทรัพยากรบุคคล สำรวจและตรวจสอบข้อมูลผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามที่ อ.ก.พ.กรมประมงกำหนด และรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่จะทำการคัดเลือกและแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน พร้อมทั้งให้ผู้ประสงค์เข้ารับการคัดเลือก จัดทำเอกสารประกอบการคัดเลือก ส่งถึงกองบริหารทรัพยากรบุคคล ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วันนับจากวันที่แจ้ง สอง ให้ผู้ที่มีคุณสมบัติ ส่งเอกสารประกอบการคัดเลือกตามที่ อกพ.กรมประมงกำหนด สาม ให้ผู้บังคับบัญชาระดับกองหรือเทียบเท่า ของผู้มีคุณสมบัติตามข้อหนึ่ง ดำเนินการประเมินคุณลักษณะของบุคคล ตามองค์ประกอบที่ อกพ.กรมประมงกำหนด พร้อมทั้งระบุเหตุผลในการประเมินคุณลักษณะดังกล่าว สี่ ให้กองบริหารทรัพยากรบุคคลรวบรวมข้อมูลทั้งหมด เสนอให้คณะกรรมการคัดเลือกบุคคล ที่ อกพ.กรมประมงแต่งตั้ง เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ารับการประเมินผลงาน ห้า ให้คณะกรรมการคัดเลือกบุคคล เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดโดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ ความชำนาญงานของบุคคล ความเหมาะสม ประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับ และระบุเหตุผลการพิจารณาเป็นลายลักษณ์อักษร ตำแหน่งละหนึ่งคน หก ให้คณะกรรมการคัดเลือกบุคคล รายงานผลการพิจารณาคัดเลือก พร้อมทั้งระบุเหตุผลในการพิจารณาต่ออธิบดีกรมประมง เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ หากมีปัญหาให้อธิบดีกรมประมงเป็นผู้พิจารณาชี้ขาด เจ็ด ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกอย่างเปิดเผย ตำแหน่งละหนึ่งคน รวมทั้งชื่อผลงานที่จะส่งประเมิน พร้อมทั้งเค้าโครงเรื่อง สัดส่วนของผลงาน ในส่วนที่ตนเองปฏิบัติและรายชื่อผู้ร่วมจัดทำผลงาน ถ้ามี เพื่อเปิดโอกาสให้มีการทักท้วงได้ ภายในเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศ หากมีการทักท้วงการคัดเลือกบุคคลนั้น ให้คณะกรรมการคัดเลือกบุคคล เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูล กรณีมีผู้ทักท้วงโดยให้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นโดยเร็ว หากพบว่าข้อทักท้วงมีมูล ให้รายงานอธิบดีกรมประมง เพื่อดำเนินการตามหนังสือสำนักงาน กพที่ นร ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุดสาม ทับวห้า ลงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่องมาตรการในการป้องกันและลงโทษผู้แจ้งข้อมูลเท็จ เกี่ยวกับคุณสมบัติและผลงานของบุคคล ในการขอรับการประเมินบุคคลต่อไป แต่ถ้าตรวจสอบแล้วมีหลักฐานว่าข้อทักท้วงนั้น เป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่สุจริต ให้รายงานอธิบดีกรมประมง ดำเนินการสอบสวนผู้ทักท้วงเพื่อหาข้อเท็จจริง แล้วดำเนินการตามที่เห็นสมควรต่อไปด้วย การประเมินผลงาน ให้คณะกรรมการประเมินผลงาน ซึ่งแต่งตั้งโดย อกพ.กรมประมง พิจารณาตามลักษณะผลงานที่เสนอ ดังนี้ หนึ่ง กรณีเสนอผลงานรายงานการวิจัย หรือรายงานการศึกษา หรือผลงานหรือผลสำเร็จของงานที่ผ่านมา หรือคู่มือการปฏิบัติงาน โดยจัดทำเป็นรูปเล่ม ตามที่คณะกรรมการประเมินผลงานสาขาที่เกี่ยวข้องกำหนด ผู้ผ่านการคัดเลือก ต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง กรณีเสนอผลงานตามข้อหนึ่งไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางาน หรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง มีคะแนนเต็มทั้งสององค์ประกอบ ผลงาน หกสิบ คะแนน ข้อเสนอแนวคิด วิธีการเพื่อพัฒนางาน หรือปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่สิบ คะแนน ทั้งนี้ผู้ผ่านการประเมิน ต้องได้คะแนนรวมทุกองค์ประกอบ ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ให้มีการเปิดเผยผลงานต่อสาธารณะ เพื่อประโยชน์ในการศึกษา หรือใช้อ้างอิงและป้องกันการลอกเลียนผลงาน โดยกำหนดให้เผยแพร่ในห้องสมุดกรมประมง และนำลงในอินทราเน็ต หรือลงเว็บไซต์เป็นต้น หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือก เพื่อย้าย โอน หรือบรรจุกลับ เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่ไม่สูงกว่าเดิม ในการย้าย การโอน หรือบรรจุกลับ ออ กอ พอกรมประมงกำหนดให้ใช้หลักเกณฑ์ และวิธีการคัดเลือกบุคคลตามแนวทาง ดังนี้ คุณสมบัติ เป็นผู้มีคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ที่กอ พอกำหนด การคัดเลือกบุคคล หนึ่ง กรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่ง อยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกัน ให้อธิบดีกรมประมงเป็นผู้พิจารณา โดยไม่ต้องประเมินผลงาน สอง กรณีที่นอกเหนือจากข้อหนึ่ง เช่นผู้ดำรงตำแหน่งไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกัน หรือกรณีเป็นพนักงานหรือข้าราชการอื่น ให้คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคล โดยพิจารณาจากข้อมูลบุคคลและผลงาน หรือผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา และพิจารณาจากลักษณะงานที่ปฏิบัติ รวมทั้งประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับ โดยไม่ต้องประเมินผลงาน การแต่งตั้ง สำหรับข้าราชการประเภทวิชาการระดับชำนาญการ เมื่อผู้ขอรับการประเมิน ผ่านการประเมินบุคคลตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดไว้แล้ว อธิบดีกรมประมงซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ขอรับการประเมินได้ แต่สำหรับข้าราชการประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษ จะแต่งตั้งได้เมื่อได้รับความเห็นชอบจากปลัดกระทรวงแล้ว ทั้งนี้จะแต่งตั้งได้ หนึ่ง ไม่ก่อนวันที่กองบริหารทรัพยากรบุคคล ได้รับผลงานที่มีเอกสารหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถนำไปประกอบการพิจารณาได้ทันที โดยไม่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นสาระสำคัญของผลงาน และ สอง ไม่ก่อนวันที่ผู้นั้น มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และ สาม ต้องเป็นไปตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่ สร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ทับ ว สอง ห้า ห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และหนังสือสำนักงานกพที่ สร ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ทับ ว เก้า ลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อได้รับการแต่งตั้งแล้ว ต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ต่อไปอีก ไม่น้อยกว่า สอง ปี เว้นแต่มีเหตุผลความจำเป็นพิเศษ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มพัฒนาระบบงานและอัตรากำลัง กองบริหารทรัพยากรบุคคล กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์